สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องวงกลม ส่วนประกอบต่างๆของวงกลม รัศมี เส้นผ่าศูนย์กลาง จุดศูนย์กลาง เซกเมนต์ คอร์ด เส้นรอบวง และเซกเตอร์ค่ะ แล้วก็จะมีเส้นตัดวงกลม จุดตัด จุดสัมผัส และเส้นสัมผัสตามรูปเลยค่ะ ทฤษฎีของวงกลมแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มใหญ่ๆ คือ หนึ่ง มุมที่จุดศูนย์กลางและมุมในส่วนโค้งของวงกลม สอง คอร์ดของวงกลม และ สาม เส้นสัมผัสของวงกลมค่ะ เราจะยกตัวอย่างทฤษฎีง่ายๆ และสำคัญต่อบทนี้นะคะ ทฤษฎีที่ หนึ่ง ในวงกลมเดียวกัน มุมที่จุดศูนย์กลางจะมีขนาดเป็น สอง เท่าของขนาดของมุมในส่วนโค้งของวงกลมที่รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกันค่ะ ทฤษฎีที่ สอง ในวงกลมที่เท่ากัน ถ้ามุมในส่วนโค้งของวงกลมมีขนาดเท่ากัน ส่วนโค้งที่รองรับมุมเหล่านั้นจะยาวเท่ากันค่ะ ทฤษฎีที่ สาม มุมในวงกลมมีขนาด เก้าสิบ องศา หรือ หนึ่ง มุมฉาก ตามในรูปเลยค่ะ ทฤษฎีที่ สี่ ถ้ารูปสี่เหลี่ยมเป็นรูปสี่เหลี่ยมในวงกลม แล้วผลบวกขนาดของมุมตรงข้ามจะเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ค่ะ คอร์ดของวงกลม ส่วนของเส้นตรงผ่านจุดศูนย์กลาง และตัดกับคอร์ดที่ไม่ใช่เส้นผ่านศูนย์กลางมีสมบัติดังนี้ ถ้าส่วนของเส้นตรงแบ่งครึ่งคอร์ด แล้วส่วนของเส้นตรงนั้นจะตั้งฉากกับคอร์ด ถ้าส่วนของเส้นตรงตั้งฉากกับคอร์ด แล้วส่วนของเส้นตรงนั้นจะแบ่งครึ่งคอร์ดค่ะ ทฤษฎีที่ หก เส้นสัมผัสของวงกลมจะตั้งฉากกับรัศมีของวงกลมที่จุดสัมผัส ทฤษฎีที่ เจ็ด เส้นสัมผัสของวงกลมจะตั้งฉากกับรัศมีของวงกลมที่จุดสัมผัส ทฤษฎีที่ แปด ส่วนของเส้นตรงสองเส้นที่ลากจากจุดจุดหนึ่งภายนอกวงกลมมาสัมผัสวงกลมเดียวกันจะยาวเท่ากันค่ะ จากภาพให้ O เป็นจุดศูนย์กลางของวงกลม จงหามุมที่ หนึ่ง สอง สาม และ สี่ วิธีทำ จากรูปซ้ายมือ มุมที่ หนึ่ง สองคูณห้าสิบ เท่ากับ หนึ่งร้อย องศา สอง มุมที่ สอง เท่ากับ ห้าสิบ องศา และจากรูปขวามือ มุมที่ สาม และมุมที่ สี่ นำ แปดสิบ องศามาหาร สอง ก็จะได้เท่ากับ สี่สิบ องศาค่ะ โจทย์ที่ สอง จากรูปที่กำหนดให้ต่อไปนี้ จงหาค่า x และค่า y โดยกำหนดให้ O เป็นจุดศูนย์กลางของวงกลม วิธีทำ y เท่ากับ เก้าสิบ องศา เป็นมุมภายในครึ่งวงกลม y บวก x บวก สี่สิบ เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา มุมภายในของรูปสามเหลี่ยมรวมกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา x เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ เก้าสิบ และลบ สี่สิบ ดังนั้น x เท่ากับ ห้าสิบ องศา และ y เท่ากับ เก้าสิบ องศาค่ะ สมาชิกกลุ่ม หนึ่ง เด็กหญิงชลิดา ใจยาใหญ่ เลขที่ แปด ชั้น ม สามทับสิบสอง สอง นางสาวนิชาภา ศรีสุข เลขที่ สิบสี่ ชั้น ม สามทับสิบสอง สาม เด็กหญิงลภรดา ชัยมงคล เลขที่ ยี่สิบแปด ชั้น ม สามทับสิบสอง และ สี่ นางสาวอุสาวนี ยาป้อม เลขที่ สามสิบเอ็ด ชั้น ม สามทับสิบสอง พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ